ครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลสามงามอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาทดสอบหรือทดลองผลิตภัณฑ์ The Best SuperKILLER นะครับ สารชีวภัณฑ์กำจัดวัชพืช ก็จะมาทดลองที่บ้านของท่านผู้ใหญ่
จินตนา
อินตนา
จ้ะ
นะครับ ก็เราจะลอง ใช้ในในสูตรของ เผาไหม้ในบริเวณบ้าน หญ้าบริเวณบ้านของอาจารย์ผู้ใหญ่จินตนาเนี่ยนะครับ เราจะลองดูว่า ใช้แล้วผลลัพธ์ที่ใช้เป็นยังไงนะครับ ซึ่งหญ้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นหญ้าหญ้าแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณในการใช้ก็อยู่จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งลิตรต่อน้ำ ร้อยลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเป็นในในหนึ่งโมโดเนี่ยถ้าเราใช้ครึ่งเดียวเนี่ยเราก็จะใช้อัตราส่วนในในการผสมก็คือหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำ สิบลิตรนะครับ แล้วก็ลองพ่นดูว่า การพ่นแบบนี้ พ่นไปแล้วกี่ชั่วโมงผลที่ได้มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย ผมจะใช้ใช้ ร้อยลิตรอ่าโทษนะครับร้อยซีซีนะครับ
เอาใส่แก้วก่อนไหม
ครับ สารตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารชีวภัณฑ์นะครับ มันไม่เป็นอันตรายต่อต่อ คนสัตว์และสิ่งแวดล้อมนะครับ ผมจะลองเทลงไปตรงนี้ก่อน น้ำยาเป็นสีเขียวนะครับ จริงๆแล้วโดนมือไม่เป็นไรนะครับ โดนมือมันไม่กัดมือไม่กัดอะไรนะครับ มันไม่เหมือนกับมันไม่เหมือนกับเคมี เคมีเนี่ยถ้าโดนมือโดนอะไรแล้วเนี่ยมันจะเป็นแผลผุพองเนาะ นี่เราลองเราลองดูดไป เราใช้ร้อยซีซีนะครับ
ใส่เลยนะ อ๋อ
คนใช้ร้อยซีซีดูดขึ้นเลย
แน่
แน่นอนนั้นไม่กล้ามาถูก
จะมีอยู่แล้ว
นะครับร้อยซีซีอันนี้หลอดหนึ่งห้าสิบซีซีใส่ลงไป นะครับดูดให้ได้ร้อยซีซี นะครับพอได้ร้อยซีซีปุ๊บเราจะคนนะครับ เรา เราจะพ่นบริเวณนี้นะครับตั้งแต่เสาไฟฟ้าตรงนี้ ถึงบริเวณด้านหน้านะครับถึงบริเวณด้านหน้าพ่นพ่นผ่านแค่รอบเดียวแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับว่า พ่นแล้วเป็นยังไง
กลัวที่มันจะนั่นไปหน่อย
โอ้โห ที่ขุดเลยไม่เอา ไม่ใช้เครื่อง ลง
ครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านของพี่ผู้ใหญ่จิตนานะครับตำบล สามงามอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง ผมมา ติดตามผลงาน ของ The Best Super Killer นะครับสารชีวภัณฑ์กำจัดวัชพืช นะครับเราพ่นที่นี่ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะครับวันนี้ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ประมาณ สองสาม วันละ เราจะมาดูว่า ผลงาน ที่เราพ่นไปแล้วสามวันมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ ลองสังเกตดูนะครับจากผลงานที่เราพ่นไปนะครับว่า จากการที่พ่นไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างจะเห็นว่าพืชเนี่ย มันเริ่มจะเหลืองนะครับเริ่มเหลืองใบงอบางส่วนก็เริ่มได้ตายไปแล้วนะครับก็ หลังจากนี้ไปนะครับจุลินทรีย์ที่มันมีอยู่ใน สารกำจัดวัชพืช The Best Super Killer ของเรานะครับก็จะย่อยสลายย่อยสลายต้น วัชพืชพวกนี้ ให้เป็นปุ๋ยตามธรรมชาติในดิน นะครับเราลองดูครับว่าสามวันที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ชมตามภาพเลยนะครับ